ใกล้หวยออกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ หลังจากที่จูนพาคุณผู้ชมเนี่ยไปมูขอแบบหลายสิ่งหลายอย่างทั้งเรื่องหน้าที่การงานมาจนเรื่องสุขภาพ วันนี้ที่พลาดไม่ได้ใกล้หวยออกแบบนี้ก็ต้องพามาขอเรื่องโชคลาภกันค่ะ กับอากงแห่งโชคลาภค่ะ ที่นี่เลยค่ะ ตามจูนมาค่ะ
รองหัวหมื่นอนุวัตรราชนิยมหรือฮงเตชวนิชหรือที่เรียกกันว่ายี่กอฮงนะคะเป็นเสมียนโรงบ่อนเบี้ยของพระยาภักดีภัทรากรและต่อมาก็ถือเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในฐานะผู้นำชุมชนจีนในสยาม ท่านได้ประกอบกิจการค้าหลายอย่างนะคะแต่ที่ได้สร้างฐานะให้จนรุ่งเรืองก็คือการเป็นเจ้าภาษีโรงต้มกลั่นสุราโรงบ่อนเบี้ยและโรงหวยกอขอโดยมีโรงหวยกอขอของยี่กอฮงอยู่บริเวณ3ยอดค่ะ ตลอดชีวิตของท่านนะคะได้บริจาคทรัพย์สินเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์มามากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนสร้างสะพานสร้างโรงเรียนและด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6จึงโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระอนุวัตรราชนิยมรองหัวหมื่นกรมมหาดเล็กและพระราชทานนามสกุลให้ว่าเตชวนิช หลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตในปีพุทธศักราช 2479 นะคะบริเวณบ้านเดิมของท่านก็ได้สร้างเป็นอาคารสถานีตำรวจพลับพลาชัยขึ้นแทนค่ะและเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อเจ้าของเดิมจึงได้สร้างศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮงไว้บนสถานีตำรวจพลับพลาชัยค่ะ มีความเชื่อกันค่ะว่าอากงยี่กอฮงนะคะเป็นที่เลื่องชื่อด้านโชคลาภผู้คนนิยมมากราบไหว้ในเรื่องขอหวยขอโชคลาภท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าหวยของนักแสวงโชคจากตัวเลขไปโดยปริยายเลยล่ะค่ะยังขนานนามอีกด้วยนะคะว่าเป็นเทพเจ้าหวยองค์แรกแห่งสยามประเทศปัจจุบันมีผู้คนนิยมมากราบไหว้บูชาเจ้าพ่อยี่กอฮงเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะอากงยี่กอฮงก็สามารถประทานพรได้หลายเรื่องที่เด่นๆก็เป็นเรื่องการงานการเงินและก็โชคลาภ แหมแล้วก็มาถึงทั้งทีจุนก็ไม่พลาดก็ขอไปเลยสิคะแบบจุกๆปังๆไปเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการกราบไหว้พ่อปู่ยี่กอฮงนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะกับของไหว้นะคะของไหว้ก็จะมีกาแฟชาอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีหมากพลูยาสูบพวงมาลัยธูปเทียนหรืออยากจะจัดหนักแบบปังๆก็เพิ่มส้มกระดาษเงินกระดาษทองไปในชุดเครื่องไหว้ได้ตามสะดวกเลยล่ะค่ะ ขั้นตอนการไหว้นะคะเราก็เริ่มกันที่การถวายกาแฟและชาหมากพลูนะคะโดยยกถวายต่อหน้าพ่อปู่ยี่กอฮงค่ะพร้อมกับกล่าวชื่อนามสกุลกล่าวคำอธิษฐานขอถวายกาแฟน้ำชา ขอท่านเมตตาเปิดทางขุมทรัพย์การเงิน ให้มีเงินทองไหลมาเทมา ให้มีโชคมีลาภขอให้สมหวังในทุกๆประการ จากนั้นค่ะ ไปจุดเทียนไหว้ท่านกันค่ะ เริ่มจากจุดธูปนำธูป5ดอกนะคะ ไหว้ฟ้าดินนะคะ ขานชื่อขอฟ้าดินเปิดทางให้มีโชคลาภการเงินการงานก็กล่าวกันไปตามที่อยากขอเลยล่ะค่ะ เสร็จแล้วนำธูป9ดอกนะคะ มาไหว้พ่อปู่ยี่กอฮงค่ะ กล่าวคำบูชาซึ่งก็จะมีอยู่ด้านหน้านะคะ เอ่ยชื่อของเราค่ะ ขอพรแบบจุกๆไปเลยจ้า จากนั้นนำธูปอีก2ดอกไปปักในกระถางหน้าประตูฝั่งละ1ดอกซ้ายขวานะคะอ้อเกือบลืมค่ะ อย่าลืมจุดเทียนปักเทียนไว้ด้านหน้าด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำพวงมาลัยไปถวายท่านกันค่ะ มือหนึ่งถือพวงมาลัยแล้วก็มือทั้งสองข้างของเราจับที่เข่าของท่านทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นอธิษฐานค่ะ อย่าลืมกล่าวชื่อตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เอ่ยขอพรกันตามสะดวกเลยค่ะ เสร็จแล้วมาเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ฝั่งละครึ่งขวดค่ะ จากนั้นก็มาแกะหมากพลูจุดบุหรี่นะคะ โดยก่อนที่จะวางบุหรี่บนแท่นวาง ให้บอกกับท่านก่อนนะคะ ว่าลูกเนี่ยนำบุหรี่มาถวาย ขอให้พ่อปู่เนี่ยจงรับบุหรี่จากลูกด้วยเถิด จากนั้นเราก็ไปตีระฆังกัน3ครั้ง ตีกลอง3ครั้ง แล้วก็ไปสู่ขั้นตอนการหาเลขกันเลยค่ะ CMC ที่นี่นะคะมีให้เลือกหลายกระบอกเลยค่ะ เลือกตามความสะดวกดวงใครดวงมันเลยนะจ๊ะ ตามวาสนาใครวาสนามันกันค่ะ จากนั้นก็เขย่าไปเลยสิคะ ได้เลขอะไรก็ขึ้นอยู่กับดวงด้านโชคลาภของแต่ละคนกันแล้วล่ะค่ะ แอบขอเมาส์นิดนึงนะคะ ช่างภาพของเราเขย่าไป3รอบ ได้มา5ตัว สงสัยกะจะเอารางวัลที่1งวดนี้แน่ๆเลยค่ะ ใครที่มีโอกาสผ่านไปแถวสน.พลับพลาชัยนะคะ ก็ลองแวะไปชมและขอโชคลาภจากท่านกันดูค่ะ โดยสามารถเข้าไปได้ที่อาคารสถานีตำรวจพลับพลาชัย กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น 4 ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าวันใกล้หวยออกแบบนี้ยิ่งตรงกับวันหยุดด้วย คนจะเยอะทีเดียวเชียว คนดูแลสถานที่แอบกระซิบมาค่ะ